โอ้โห
โอ้
อืม
คือเมื่อกี้มันตัวเออ
ก่อนหนึ่ง ก่อนหนึ่งขอพูดเลยนะที่แบบสบถ
อืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ด่าตัวละครไทม์นะ
ใช่
จริงเพราะแบบว่าสิ่งที่แบบตัวละครไทม์ทำกับกอย่าเมื่อสักครู่เนี้ยมัน
อืม
มันเกินไปว่ะจริง
แต่เขาอาจจะไม่รู้ไงว่ารองเท้าคู่นั้นแบบได้มายัง
เออ
ๆ
ไงหรือ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แต่แบบแต่เรามองในมุมของกอย่าโอ้ยเหี้ยจะลอง
เออเออเออ
<laughs> มันแบบว่าเป็นของที่แบบแม่เพิ่งให้มา
ใช่ใช่
อืมแล้วแบบ
แล้วมันมีความหมายมากอ่ะ
แล้วคือแบบเหมือนเมื่อคืนอ่ะครอบครัวเขากำลังแบบให้กำลังใจกันเพื่อที่จะได้สู้ต่อในสิ่งที่ยังไม่รู้ว่ากอย่ากำลังเจอสิ่งที่มันแบบ
เออ
หนักหนา
หนักหนา
หนักหนาสาหัสอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมาถึงซีนเมื่อกี้คือแบบคือรู้สึกว่าในการทำเวอร์ชันเนี้ยคือรู้สึกว่ามัน dark มาก
dark
ใช่
เลย
dark มากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แบบจนเราแบบดิ่งเข้าไปในซีนนั้นเลยอะจนแบบเราโกรธตัวไทม์จนแบบเมื่อกี้คือมันแบบโอ๊ย
มันโมโหมากอ่ะมันแบบ
คือต้องแยกก่อนไว้เรื่องของไทม์มาเรารู้ในภูมิหลังเขาละ
เออ
อ่า
ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะถูกแม่เขากดดันมาอีกทีหนึ่งเพราะแม่
อืม อืม
ใช่
เขาเลี้ยงดูแบบนี้ไง
ใช่
ก็เลยแบบเหมือนพ่อแม่รังแกฉันอะเนาะ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวละครไทม์รู้สึกว่าคนที่อยู่ใต้ล่างเขาทุกอย่างมันจะต้องมีใครมาขบฏต่อเขาไม่ได้ที่
อืม
ใช่
แม่เขาบอกว่าไปขึ้นใต้น้ำอะ
ใช่ที่เขาบอกว่าถ้าเรื่อง
จะมีเออ
คือเขาต้องปกครองให้ได้ให้หมดอ่ะ
แค่เนี้ยยังคุมไม่ได้อ่ะเออ
เออ
เออ
แต่เราก็มองแบบว่าบางทีมันก็เกินไปอ่ะ
เออ
เพราะว่าแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆตัวหนึ่งอ่ะทำไมต้องแบบอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
เออ
อืม
คือแบบจบก็คือแม่งก็จบไปได้แล้วปะแต่ทำไมอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าเลนได้มั้งทำไมคนนี้เลนถึงปกป้อง
ใช่
เออถึงช่วย
มันน่าจะมีแรงกระเพื่อมมาจากเลนนี่แหละเออ
เออ ทำไมรู้สึกว่าทำไมกับคนคนนี้คนอื่นแม่งถึงแบบต้องปกป้อง
อืม
อืมอืม
ทำไมกับเลนที่ไม่เคยมีปัญหามาตลอดทำไมเป็นคนนี้ทำไมเลนถึงปกป้อง
เออ ต้องเออ ยิ่งทำให้ตัวของไทม์เนี่ยมันคิดว่าทำไมต้องเข้ามายุ่งวะ
อ่า
เออ
มันก็ต้องไปให้สุดกว่านั้นอะไรเงี้ย
ต้องไปให้สุด
อืม
แต่
เออ
มันก็สุดสุดจนเรารู้สึกว่าเราสงสารกอย่ามากเลย
โอ้โห
ใช่แล้วบาง
ใช่ไหม
สงสารมากเมื่อกี้แบบ
ครั้งแบบบางทีขีดจำกัดของคนเราอ่ะมันมีจำกัดไว้ความอดทนอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วในเมื่อมันถึงที่สุดแล้วมันก็จะระเบิดออกมาแบบนี้แหละ
ใช่ โอ้ย
เฮ้ย
ซึ่งถามว่าทุกคนในโรงเรียนอ่ะมันมีใครยอมทำเหมือนกันหมดป่ะมันไม่มันก็มีคนต่อต้านแหละแต่ถามว่ามันไม่มีใครแสดงตัวเพราะว่ามันก็จะถูกรุมอย่างนี้ไง
คือ
ใช่เพราะมันก็เอาตัวรอดกันหมดอ่ะ
เออ ใช่
เออ
เพราะว่าก็มันเป็นปลาเล็กอะเนาะอย่างที่บอกเออมันก็สุดท้ายก็ต้องยอมมันก็จะถูกปลาใหญ่กิน
อืม
อืม
มันก็ต้องแบบพยายามรังแกคนที่แบบนะ
อ่ะฮะ
หรือว่าอารมณ์แบบว่าเขาให้เล่นเกมอะไรก็เล่นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือในเรื่องอะเราเข้าใจทุกอย่างเลยว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า character ตัวละครของตัวของไทม์เองอ่ะ
ถาม
เออเป็นยังไง
เป็นแบบไหนคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าตัวซีรีส์มันพาให้เราไปถึงตรงนั้นได้งั้นแสดงว่า
ใช่ใช่
มันก็ประสบความสำเร็จในการที่มันทำให้เราดิ่งไปถึงตรงนั้นได้แล้วรู้สึกว่า
อืมทั้งบททั้งนักแสดงด้วยใช่
เกลียด เกลียดจริงๆกับการกระทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อือหือ
โอ้แล้วคำพูดของที่ไบร์ทพูดออกมาในตัว
เนาะ
อืม
ละครที่เป็นตอนไทม์อะนะ
อืม
มัน <laughs> ทุกคำที่พูดออกมามันแบบมันเต็มไปด้วยคำแบบ
เออ
โอ้ยฟังคนฟังก็จะแบบว่า
มันคือการเปรียบ เออ
คำ
หืมมันอย่างเงี้ย
คำดูถูกคำเอออะไรสักอย่างอ่ะ
มันคือการเปรียบเทียบเอออะไรเงี้ยเปรียบเทียบที่แบบว่าดูถูกยิ่งกดเราลงไปอีก
เออ
อืม
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยโหแล้วไบร์ทเล่นดีมาก
เออ
ใช่
ไบร์ทแบบโอ้
โอ้ใบเล่นโคตรดีเลย
<laughs> ไบร์ทเล่นคนดี
แล้ว น้องตัวซีนในห้องที่โดนแบบว่า
ที่โดนลูกพวก
พวกสามคนหัวโจกใน
สาม
อ่า
แก๊ง
คน
ฮะ
โรงเรียนที่ลากไปที่ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเออ
ตอนฉีกเสื้อใช่ไหมอืม
เอาจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องจุดๆเนี้ยเราเคยดูแล้วเรื่องนึงเหมือนตอนที่ดูฮัวยู
วายูใช่
อ่ะฮะ
ใน EP แรก
อืม
อืม
เป็นอย่างนี้เหมือนกันเป๊ะ
เป็นอย่างนี้เหมือนกันเลย
ใช่
แต่เนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ผู้ชายแกล้งไงมัน
เออ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เปล่าถึงขนาดที่ตัวละครไทม์ต้องบอกเลยว่า
อืม ยังพูดว่ามันมี
มึงทำเกินไปปะเนี่ย
เกินไป
มันมีวิธีอื่นตั้งเยอะแยะทำไมถึงทำแบบนี้ขนาดตัวละครทามัน
ตั้งเยอะแยะ มัน ยังคิดได้เลย
ยังคิดได้เลยว่าอันเนี้ย
อืม
มันไม่ให้เกียรติผู้หญิงอ่ะมันเกินไปรู้สึกก็เลยแบบโอ้โหแล้วตอนที่น้องตูนรับบทในซีนนั้นอ่ะ
มันเกินไปเออ เนี่ย เนาะ อืม
โอ้โหแสดงดีมากแสดงจน
เล่นเล่นดีมากเออ
อืม
เราแบบสงสารว่ะเอาจริงไหมไม่ได้เตรียมใจมาก่อนเลยว่าต้องแบบร้องไห้ด้วยความแบบร้องไห้แบบด้วยความเศร้าหรือร้องไห้ด้วยความโกรธเลยขนาดนี้นะ
เออ
อืมอืมอืม
ก็ต้องบอกว่าเกินคาด
เกินคาดคือเรารู้อยู่แล้วว่าพอร์ต
เออ
F4 มันเป็นประมาณไหน
อืม
ใช่
แต่เราไม่คิดว่าเขาจะแบบโหให้มันไปสุด
เออดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เออ
ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีผลของการกระทำ
อืมอืม
ใช่
ที่เกิดขึ้นใน EP หลังๆต่อจากนี้ไปแหละว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านี่แหละคือแบบอุปสรรคชิ้นสำคัญตัวสำคัญเลยของตัวละครไทม์
อืม อืม
ถาม
อืม
ที่ไทม์จะต้องเจอ
มีคนหนึ่งลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยจะตามมากันอีกเยอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวละคร
ใช่
โอ้ยแล้วตัวละครของกวินอะคือแบบมันดูเป็นคนที่โคตรซับ
ไทม์ด้วย น้องวินเล่นได้ไหม
น้องวิน
ที่น้องวินเล่นมันดูเป็นตัวละครที่โคตรซับซ้อนในคำพูดกับสีหน้าจะแบบว่าพูดแบบนี้แต่ก็มีวิธีที่แบบเหมือนว่าตอนเขาพูดถึงเรื่องของครอบครัวของ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไทม์
ถามอ่าฮะ
ไทม์ ที่เกี่ยวกับแบบว่ามีอิทธิพลมากๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เออแต่พอเหมือนปุ๊บเลี้ยวกลับเข้ามาว่าแต่พี่ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ
อืมเพราะว่าครอบครัวพี่ไม่ได้เลี้ยงดูมาแบบนั้น
เออเพราะคุณพี่ไม่ได้เรียนรู้แบบนี้เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่นี่มันคือตัวละครที่ดีนะมันเป็นอย่างนี้ทุกเวอร์ชันเลยนะ
<laughs> อ่าอ่า
อ่ะฮะ
แบบว่าเหมือนดูภายนอกดูแบบเรียบร้อยใส่แว่น
อ่าฮะแต่ก็จะมีความเพลย์บอย
อืม
เพย์บอยแล้วก็
ใช่
เออ
มีแบบมีลูกเล่นค่อนข้างสูง
อ่าฮะมีลูกเล่นเออ
นะโห
แล้วก็ตัวละครของ
MJ ป่ะ
MJ
เจ
อ่ะ
ที่น้องนานีรับบท
นานี้
อ่าฮะ
หล่อมาก
หล่อมาก
เจ๋ง
หล่อมากเป็นตัวละครที่พี่หลงมากไม่ว่าจะทุกๆเวอร์ชันแล้วมาเวอร์ชันนี้คือแบบก็ยังทำให้หลงเหมือนเดิม
อือหือ
อืมอืมเขามีเสน่ห์เนาะเออ
มีเสน่ห์หล่อเท่แล้วคือ
เออ
ใช่
แบบนะ
แต่เราอ่ะ EP แรกเราอาจจะยังไม่ได้เห็นเขา
ยังไม่เห็นมากเท่าไหร่
วาดลวดลายมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องรอดูใน
ใช่ใช่ใช่
EP ถัดไป
แต่ว่าพื้นเพเขาก็คือครอบครัวทำธุรกิจสีเทานะ
อ่ะฮะ
อืม
นะครับ
เราก็รู้กันเกี่ยวกับ
ก็รู้กัน
สถานบันเทิงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ส่วนน้อง
น้องดิ
น้อง
ดิ
วที่เล่น
เดว
วที่
เป็นอะไรนะ
เรน
เรน
เออเรน
อ่ะโอ้โห
โอ้โหหล่อมาก
อันเนี้ย
โอ้โหหล่อมาก
ซีนเอาใจ นางเอกเขาเรียกว่าความประทับใจอ่ะโอ้โหเต็ม
ใช่
ก็ฉันถึงบอกว่าเอาเป็นร้อยคะแนนเต็มให้กับน้องเรน
เต็ม
ปกป้องทั้งสองครั้งแน่
จริงแล้วแบบชอบสุดคือปกป้องตอนที่อยู่ในห้องที่
<laughs> อืม
อืม
เหมือนเป็นห้องเก็บห้องล็อกเกอร์หรือห้องอะไรใช่ไหม
ห้องเก็บเหมือน
ห้องเก็บ
ที่ถูกรังแก
ห้องเก็บอุปกรณ์เออห้องเก็บ
ของ เออ
ที่ถูกรังแกอะไรเงี้ยรู้ว่าต้องทำยังไงไม่ใช่รุนแรงก็จุดไฟตรง
ของ
โคตรเท่
ที่มัน
ให้สัญญาณมันดังใช่
สัญญาณความร้อน แล้วก็พ่นน้ำออกมาแบบโอ้โห
อืม
เออตัวเขาก็ยอมเปียกไปด้วยแล้ว
ใช่โคตรเท่เลยตอนนั้น
แล้วเท่มากตอนหันมามองแล้วมันเดินออกไปแบบโอ้โห
เออ
หล่อมาก
ไหนจะแบบว่าวาดรูปให้อีก
แล้วเขาไม่ห่วงเรื่องตัวเองเปลี่ยนนะเขาบอกว่าอย่างนี้เธอก็ปลอดภัยแล้วสิแล้วเขาก็เดินออกไปหล่อ
อืม
จริงดีแล้วไหนจะแบบวาดรูป
เออ
เออที่แบบว่าเหมือนแบบจำภาพได้ผู้หญิงคนนี้เคยมาตะโกนนี้ครั้งหนึ่งเออมาสเก็
ตัวกอย่าให้อีก สเก็ตออกมา
อืม
ตผู้หญิงคนนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างงี้เออ
ก็เลยทำให้ตัวกอย่ารู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เขา
ไม่เหมือน
ดูแตกต่าง
ดูมี
เออไม่เหมือนคนอื่น
ดูแตกต่างเขาดูแบบว่าปกป้องฉัน
อืม
ทำไมก็ถึงว่าต้องมาปกป้องฉันด้วยทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เขาก็ปกป้องฉันเลยทำให้ตัวกอย่าแบบมาคิดถึงเขา
อืม อือหือ
<laughs> เพราะฉะนั้น EP แรกๆก็จะเป็นคะแนนของฝ่ายน้องเรนไปก่อน
อ่ะฮะ
ใช่
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
โหแต่ทุกอย่างทำออกมาดีมาก
ใช่ดีดีดี
อืม
ภาพก็คือดีทุกอย่างมันแบบองค์ประกอบโดยรวมมันดีหมดเลยอะ
แต่ต้องบอกว่า เวอร์ชันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันที่โทนภาพจะเป็นแบบแนวแบบครึมครึมอึม
คลึม
อ่ะอึมครึม
ครึมค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
อึมคลึม
mood tone จะแบบว่า EP แรกๆมันจะมาแบบเนี้ยสุ่ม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 ให้เราแบบว่ารู้สึกกดดันเครียด
เนาะ กดดันเครียด
อืมเครียด
อะไรเงี้ยเออ
ซึ่งก็เครียดจริงๆ นะ <laughs> ครับโหพี่ซินดี้ไม่พูดไม่ได้
โอ้โห
อืมสุดยอด
มองไปไหน
คุณแม่
คุณแม่
แค่นั่งเฉยๆอ่ะแล้วมองเด็กเสิร์ฟตอนที่ทำวาย
แบบ
จริง
หกอ่ะคือแบบ
ที่ท่าเนี้ย
ที่เป็นคน
โคตรน่ากลัวเลย
พรุ่งนี้หาคนมาแทนใหม่ด้วยนะ
ให้ทันด้วยนะ
<laughs> ให้ทันตอนเช้า
ให้ทันเช้าใช่ไหมแต่ก็คือการไล่ออกแหละ
เออ
อืม
โอ้โหแบบ
แค่นั่งเฉยๆเงี้ยแบบวางมาดปุ๊บพูดสัมภาษณ์โอ้โหมาเต็มความรู้สึกแบบว่าโหน่ากลัว
เลือกนักแสดง
น่าเกรงขาม
มันมีพลังอ่ะ
ได้ดี
อืม
มันมีพลังมาก
เหมาะมาก
แล้วพี่ซินดี้คือเล่นถึง
ถึง
ถึงมาก
พูดภาษาอังกฤษแต่ละคำมาคือแบบ ให้ดูรู้แล้วว่าเป็นนักธุรกิจที่แบบ
โอเคเอาไปเลย
ใช่
ใช่
ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆเลย
อืมเพราะว่าต้องตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับการทำธุรกิจด้วยการปกครองอะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวพูดถึงฉากอีกฉากหนึ่งฉากครอบครัว
ครับ
อ่า
ของน้องกอย่าที่น้ำตาไหลเลย
เออ
เรารู้สึกว่าโมเมนต์นี้มันน่าจะเคยเกิดขึ้นกับหลายๆคนเนาะ
อืม
ครับ
ที่แบบว่ากำลังใจที่ดีก็คือกำลังใจจากสถาบันครอบครัวนี่แหละ
ครอบครัว
อ่า
จากพ่อแม่น้องๆพี่น้องทุกคนที่คอยให้กำลังใจเรานี่แหละ
อืม
ครับ
มันก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกร้องไห้
เออ
เออเหมือน
ออกมา
เออ
มันมีพลังสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วมันก็ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
อาจจะเป็นเพราะว่าได้รองเท้าคู่ใหม่ได้มั้ง
อ่ะฮะ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บก็ย่ารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
เออ
กูต้องสู้
อืม
เออไม่ยอมหรอกอะไรเงี้ย
กูจะยอมไม่ได้ เพราะวันนี้กำลังใจกูมาเต็ม
เออ
ก็เลยถีบไปหนึ่งที
อืมแต่ว่าตัวความครอบครัวของกอย่าก็จะมีแบบความ
<laughs> ถีบไปหนึ่งที
comedy เล็กๆอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
เล็กๆ
เออ
เนาะก็จะไม่แบบไม่เครียดจนเกินไปอะไรอย่างงี้นะครับก็ต้องไปรอดูกันต่อแล้วว่า
ใช่
EP หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาวใน EP ที่1นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ